สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการซ่อมร่างสร้างสุขภาพกับดร.แพทย์นะครับ วันนี้จะเสนอตอนความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการลดน้ำหนัก เราจะมาฟังกันว่าหลายๆคนเนี่ยพยายามจะลดน้ำหนักมาตลอดชีวิต แต่ลดเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จสักที เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่านะ ทั้งๆที่จริงๆหลายคนมีความเชื่อแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ซึ่งคิดว่าตัวเองถูก แต่จริงๆแล้วมันเป็นความเข้าใจที่ผิด วันนี้ผมจะเอาเรื่องของความเข้าใจผิดที่หลายๆคนทำกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่เราคิดว่าเอ๊ะคนที่เขาจะลดน้ำหนักเขาต้องรู้สิว่าไม่ควรจะทำแบบนี้ แต่จริงๆแล้วก็ยังพบว่าเขายังไม่ได้เข้าใจเรื่องของการลดน้ำหนักจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่สนใจเรื่องของการลดส่วนเกินนะครับ กลับมาดูรูปร่างของตัวเองให้กลับมาคล่องแคล่วว่องไวมีสุขภาพที่ดีเนี่ยต้องฟังเรื่องของวันนี้เลย เพราะว่าคุณอาจจะทำผิดอยู่ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่คุณเข้าใจผิดอยู่แล้วคิดว่าจะช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้ แต่จริงๆแล้วไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักได้เลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีเรื่องของความเข้าใจผิดอะไรบ้างที่หลายๆคน เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้ แต่จริงๆมันไม่ได้ช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้ดีตามที่ควรจะเป็น เผลอๆทำให้คุณกลับมาอ้วนขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ ความเข้าใจผิดเหล่านั้นมีอะไรบ้าง เรามาดูเรื่องแรกกันเลยนะครับ ความเข้าใจผิดที่เกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนักแล้วทำให้คุณลดน้ำหนักไม่ได้สักทีนะครับ อย่างที่หนึ่ง อยากลดให้อด หลายๆคนมีความเชื่อแบบนี้ครับ เพราะว่าปกติแล้วตัวเองเป็นคนที่กินไปเรื่อยๆนะครับ กินเยอะ กินจุบกินจิบนะครับ พอบอกว่าวันนี้จะลดน้ำหนัก ก็เลยมีความเชื่อว่าถ้าอยากจะลดก็ต้องอดสิ ก็เลยเริ่มต้นกระบวนการอดครับ อดมื้อกินมื้อนะ บางทีอด2มื้อกิน1มื้อนะครับ บางทีอดทั้งวันไปเลยนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเวลาคนจะเริ่มลดน้ำหนักมักจะคิดถึง ช้อยส์นี้เป็น ช้อยส์แรกเลยนะครับ ก็คือการอดมื้ออาหารนะครับ บางคนอดมื้อเช้า บางคนอดมื้อกลางวัน บางคนเลือกอดมื้อเย็นนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยการอดอาหารเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้ แต่ถ้าคุณผลีผลามเริ่มต้น พุ่งกระโจนเข้าไปสู่การอดอาหารแบบโดยที่คุณไม่ทันได้เตรียมตัวเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แรกๆน้ำหนักคุณจะลดลงเร็วมากนะครับ แต่หลังจากนั้นร่างกายเรามันฉลาดมากนะครับ มันจะมีกระบวนการของการปรับตัวเพื่อลดระบบการเผาผลาญพลังงาน เพราะเขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าร่างกายขาดพลังงานนะครับ ในที่สุดช่วงแรกคุณอาจจะลดน้ำหนักลงได้เร็วมาก ร่างกายมีการปรับกระบวนการเผาผลาญลดลง เมื่อคุณน้ำหนักลดลงไปได้ระดับหนึ่งคุณกลับมากินอาหารเหมือนเดิมแต่ระบบเผาผลาญของคุณมันลดลงไปเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อาหารที่คุณกลับมากินเหมือนเดิมจะทำให้คุณอ้วนขึ้นมากกว่าเดิมหรือที่เราเรียกว่าเกิด yoyo effect นั่นเองนะครับก็ทำให้น้ำหนักของคุณเนี่ยลดแล้วก็เหวี่ยงขึ้นลดแล้วก็เหวี่ยงขึ้นกลับไปกลับมาอย่างนี้อยู่ตลอดทำให้คุณลดน้ำหนักไม่สำเร็จนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่คุณอดอาหารนะครับ ถ้าคุณอดมื้อเช้าสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ เราไม่เคยอดมาก่อนอยู่ๆวันนี้เราลุกขึ้นมาอดมื้อเช้าเลยนะครับคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณตั้งหน้าตั้งตารอแล้วว่าเดี๋ยวมื้อกลางวันคุณจะกินอะไรแล้วคุณก็มีความรู้สึกที่คุณโหยนะครับเพลียนะครับนี่คือปัญหาครับเพราะว่าในมื้อถัดไปคุณจะกินมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้กลายเป็นว่าคราวนี้สงบจิตสงบใจยับยั้งชั่งใจไม่ได้เลยกินเยอะยิ่งกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับเทียบแคลอรี่จากเดิมที่กินมื้อเช้ากับมื้อกลางวันมาตอนนี้กินมื้อกลางวันอย่างเดียวก็แคลอรี่เกินกว่า2มื้อแล้วก็เป็นไปได้นะครับบางคนบอกว่าอดมื้อกลางวัน แล้วมื้อเย็นมาดูซิว่าจะกินอะไรได้นะครับบางทีไม่ทันตั้งตัวนะครับมื้อเย็นก็กินหนักคราวนี้แย่กว่าเดิมเลยคือพอหนักมื้อเย็นเนี่ยกลางคืนร่างกายก็จะถึงเวลาของการพักผ่อนกลายเป็นว่าพลังงานสะสมเหลือเยอะครับสะสมไขมันมากกว่าเดิมน้ำหนักก็เลยจะเยอะยิ่งกว่าเดิมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าถ้าอยากจะลดแล้วให้อดอาจจะเป็นความเชื่อที่ผิดที่ทำให้คุณลดน้ำหนักไม่สำเร็จนะครับผมจะเสนอว่าถ้าคุณอยากจะลดน้ำหนักแทนที่คุณจะอดเปลี่ยนเป็นคุณเลือกครับนะครับเลือกกินอาหารในแต่ละมื้อนะครับถ้าคุณไม่สามารถที่จะอดมื้ออาหารได้เลือกกินอาหารในแต่ละมื้อโดยเน้นเป็นพวกโปรตีนนะครับให้มากกว่าการที่คุณกินคาร์โบไฮเดรตหรือพวกไขมันนะครับของทอดของมันทั้งหลายนะครับเลี่ยงมาเป็นกินพวกโปรตีนที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการทอด การผัดอมน้ำมันนะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะเน้นกินไข่ต้มเพิ่มขึ้นนะครับเน้นกินปลานึ่งเพิ่มขึ้นเน้นเป็นอกไก่หรือแม้แต่น่องไก่ไม่เอาหนังก็กินได้นะครับแต่กระบวนการปรุงอาหารก็เน้นเป็นเรื่องของการที่คุณใช้เป็นอบเป็นปิ้งเป็นย่างแทนที่จะเป็นการทอดอมน้ำมันหรือว่าการผัดอมน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้จะทำให้คุณอิ่มและเวลาคุณกินโปรตีนเยอะจะทำให้คุณอิ่มนานแต่ความอ้วนเทียบกันไม่ได้กับการที่คุณกินแป้งนะครับเพราะว่ากินแป้งกินไขมันจะทำให้คุณอ้วนง่ายแต่ถ้ากินโปรตีนจะทำให้คุณอิ่มนานแล้วก็อ้วนยากครับผมเพราะฉะนั้นฝากไว้ข้อที่1คืออยากลดให้อดอาจจะเป็นความเชื่อที่ผิดที่ทำให้คุณลดน้ำหนักไม่สำเร็จสักทีนะครับ มาดูความเชื่อที่2นะครับที่ทำให้คุณเข้าใจผิดแล้วลดน้ำหนักไม่ได้สำเร็จสักทีนะครับมีอะไรบ้าง อย่างที่2ก็คืออยากลดน้ำหนักให้งดแป้งนะครับเพราะว่าไปฟังมาว่าแป้งเนี่ยจะทำให้คุณอ้วนนะครับซึ่งจริงๆก็ใช่แต่ว่าไม่ใช่แป้งทุกชนิดที่จะทำให้คุณอ้วนนะครับ การที่คุณบอกว่าอยากลดให้งดแป้งอาจจะนำไปสู่การที่คุณลดน้ำหนักไม่สำเร็จนะครับเพราะอะไรเอาจริงๆแล้วนะครับแป้งหรือสารอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันมีทั้งแบบชนิดดีต่อร่างกายกับชนิดที่คุณควรจะเลี่ยงแต่สิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือว่าสารอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตหรือพวกแป้งเนี่ย มันจะเป็นแหล่งสำคัญของ 1. น้ำตาลนะครับที่ให้พลังงานนะครับ 2. แหล่งของวิตามินที่ช่วยในกระบวนการเผาผลาญพลังงาน 3. เป็นแหล่งของไฟเบอร์หรือใยอาหารที่จะช่วยให้คุณมีการระบายท้องได้ดีแล้วก็ช่วยดักจับไขมันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณเลือกกินคาร์โบไฮเดรตชนิดดีจะทำให้คุณมีพลังงานนะครับ ทำให้คุณมีวิตามินช่วยเผาผลาญพลังงานแล้วก็ทำให้คุณมีไฟเบอร์ที่ช่วยในการระบายนะครับของเสียออกจากร่างกายแล้วก็ช่วยดักจับไขมันนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณเหมารวมไปเลยอยากลดน้ำหนักคุณงดแป้งทุกชนิดไปเลยนะครับ มันก็จะทำให้ร่างกายของคุณขาดอะไรไปบ้าง 1. ขาดน้ำตาลนะครับโดยเฉพาะน้ำตาลกลูโคสซึ่งเป็นสารสำคัญมากๆที่อยู่ในแป้งนะครับแล้วเป็นสารที่ให้พลังงานกับร่างกายทำให้คุณขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวทำกิจกรรมในแต่ละวันได้ที่สำคัญครับน้ำตาลกลูโคสเป็นแหล่งพลังงานของสมองของเราถ้าเรางดแป้งไปเลยนะครับ ร่างกายก็จะขาดกลูโคสตัวนี้สิ่งที่คุณสังเกตได้เลยเบื้องต้นคือคุณจะเริ่มมีความรู้สึกวิงเวียนศีรษะมึนนะครับเพลียแล้วก็รู้สึกสมองเนี่ยตอบสนองค่อนข้างช้าคิดอะไรไม่ค่อยออกนะครับไม่สดชื่นแล้วก็อ่อนเพลียนี่เป็นเรื่องที่สังเกตได้ง่ายมากๆของคนที่งดแป้งนะครับเพราะนั้นทำให้ชีวิตในแต่ละวันของคุณอาจจะไม่ได้มีความสุขมากทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ อย่างที่2เลยคือเวลาที่ร่างกายขาดน้ำตาลหรือกลูโคสขาดพลังงานสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ในขณะที่เรายังต้องทำกิจกรรมต่างๆอยู่ร่างกายก็ต้องการพลังงานเขาจะไปเอาน้ำตาลมาจากไหนในเมื่อคุณไม่กินแป้งไม่กินน้ำตาลเลยนะครับเขาก็จะไปดึงพลังงานมาโดยดึงจากกล้ามเนื้อของเราครับเพราะว่าในกล้ามเนื้อของเราก็จะมีโปรตีนอยู่ใช่ไหมครับร่างกายจะไปดึงโปรตีนจากกล้ามเนื้อออกมาแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นพลังงานครับตรงนี้คือผลเสียที่เกิดขึ้นในระยะยาวนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อคุณจะลีบลงและเมื่อกล้ามเนื้อของคุณลีบลง คุณก็จะสูญเสียเตาเผาพลังงานของร่างกายไปครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยจะเป็นเซลล์ที่ช่วยในการเผาไขมันเผาพลังงาน ช่วยลดส่วนเกินที่เป็นไขมันในร่างกายได้ ถ้าคุณมีการออกกำลังกาย แต่พอกล้ามเนื้อของคุณลีบลง กระบวนการเผาผลาญโดยรวมของร่างกายก็จะลดลงครับ ในอนาคตเมื่อคุณกลับมากินเหมือนเดิม คุณจะกลับมาอ้วนง่ายมากๆนะครับ ที่สำคัญคือคนที่ลดน้ำหนักส่วนเกินโดยการงดแป้งไปเลยเนี่ย คุณจะสังเกตได้เลยเขาจะมีลักษณะที่ดูแก่กว่าวัย ผิวเหี่ยว กล้ามเหี่ยว กล้ามลีบ กล้ามย้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงได้ก็อย่างงดแป้งนะครับ หรือถ้าจะทำก็แนะนำให้งดเป็นมื้อเย็น แล้วก็กินแป้งในช่วงเช้าช่วงกลางวันได้นะครับ ถ้าคุณงดแป้งคุณจะขาดอะไรอีกบ้างนอกจากน้ำตาลนะครับ คุณจะขาดวิตามินครับผม ซึ่งในพวกคาร์โบไฮเดรตต่างๆนะครับ มันจะมีวิตามิน โดยเฉพาะวิตามินกลุ่มวิตามิน B นะครับ ซึ่งเป็นวิตามินที่ช่วยในการเผาผลาญพลังงาน เผาผลาญไขมันในร่างกาย แล้วถ้าคุณขาดวิตามินกลุ่มนี้ไปสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ร่างกายคุณก็จะเผาผลาญไขมันได้แย่ลง ระบบเผาผลาญคุณลดลง ในอนาคตเมื่อคุณกลับมากินเหมือนเดิม คุณก็จะกลับไปอ้วนเท่าเดิมหรืออ้วนกว่าเดิมนั่นเอง อย่างที่ 3 ที่คุณจะขาดคือคุณจะขาดไฟเบอร์ครับ เพราะว่าอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะครับชนิดดีเนี่ยเขาก็จะมีไฟเบอร์หรือใยอาหารอยู่ ซึ่งช่วยในการระบายนะครับของเสียออกจากร่างกายนะครับ คุณก็ถ้าคุณขาดเนี่ยคุณก็จะเกิดอาการท้องผูกนะครับ แล้วที่สำคัญเวลาคุณไปเผลอไปกินของมันๆเข้าไปพวกไฟเบอร์พวกนี้เขาจะมีหน้าที่ในการช่วยดูดซับไขมันไว้ได้ ถ้าคุณไม่กินแป้งไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลย ไขมันก็จะถูกดูดซึมไว้ในร่างกายได้ค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้น 3 สิ่งนี้คือสิ่งที่คุณมีโอกาสจะขาดนะครับ พลังงานจากกลูโคส วิตามินที่ช่วยเผาผลาญพลังงาน รวมถึงไฟเบอร์นะครับที่ช่วยในการระบายและดูดซับไขมัน สิ่งนี้คุณจะขาดถ้าคุณงดแป้งไปเลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าอยากจะลดน้ำหนักคุณจะทำยังไงล่ะ ผมแนะนำว่าถ้าคุณอยากงดแป้ง ให้คุณงดแป้งเฉพาะมื้อเย็นนะครับ แต่มื้อเช้าหรือมื้อกลางวันเนี่ยยังสามารถที่จะทานแป้งได้ แต่ควรจะเลือกแป้งที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรก็คือพวกแป้งที่มันย่อยได้ยากนะครับ เช่นพวกข้าวกล้องนะครับ หรือว่าพวกผักผลไม้ต่างๆ ซึ่งจะมีไฟเบอร์มีใยอาหารอยู่ ร่างกายต้องใช้กระบวนการย่อย แล้วจะทำให้เรารู้สึกอิ่มนานนะครับ แล้วก็ให้พลังงานกับร่างกายในปริมาณที่พอเหมาะพอควรนะครับ เพราะนั้นเลือกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะครับ เลี่ยงแป้งขัดขาว เช่นพวกขนมปังขาวนะครับ หรือว่าข้าวสวยอาจจะลองเปลี่ยนมาผสมข้าวกล้องนะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เพิ่มขึ้นไปหน่อยนึง ก็จะช่วยให้เราเนี่ยน้ำตาลไม่ชูดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงที่คุณจะอ้วนง่ายได้ด้วยนะครับ ความเข้าใจผิดอย่างที่3นะครับที่ทำให้คุณลดน้ำหนักไม่สำเร็จสักทีนะครับ หลายๆคนมีความเชื่อแบบนี้ครับว่าอยากลดให้กินผลไม้แทนอาหารอย่างอื่นไปเลยนะครับ อันนี้จริงๆแล้วใช้ได้กับบางคนแต่ใช้ไม่ได้กับหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับ เพราะอะไรเมื่อคุณหันมากินผลไม้อย่างเดียวไปเลย บางคนเลือกกินผลไม้ทั้งวันไปเลยนะครับ บอกว่าช่วยดีท็อกได้ด้วยนะ เพราะว่ามีไฟเบอร์ มีพวกเอนไซม์ต่างๆนะครับ แต่คำถามคือคุณจะกินได้สักกี่วันนะ แล้วก็การที่คุณกินแต่ผลไม้คุณจะได้น้ำตาลค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อคุณกินผลไม้คุณมีโอกาสที่คุณจะกินอาหารอย่างอื่นลดลงไป แน่นอนครับว่าคุณจะกินของทอดของมันกินแป้งที่เป็นแป้งขัดขาวน้อยลงไปด้วย และทำให้คุณมีโอกาสน้ำหนักลดลงมาได้จริง แต่สิ่งที่คุณจะขาดคือคุณจะขาดโปรตีนครับ นะฮะซึ่งโปรตีนจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อของเรานะครับ แล้วโปรตีนก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่ช่วยให้คุณมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงด้วย เพราะว่าเซลล์ภูมิต้านทานต่างๆในร่างกายต้องใช้โปรตีนครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกินแต่ผลไม้อย่างเดียว คุณก็จะได้แต่พวกคาร์โบไฮเดรตพวกน้ำตาล แต่คุณขาดโปรตีน คุณอาจจะผอมจริง แต่คุณจะกลายเป็นคนผอมที่ดูลีบดูเหี่ยว แล้วก็ป่วยง่ายด้วยนะครับ เพราะคุณเสี่ยงขาดโปรตีน คุณเสี่ยงขาดไขมัน ซึ่งจริงๆเรามีไขมันดีกับไขมันเลวให้คุณเลือกกินได้นะครับ แต่เวลาที่คุณพูดถึงไขมัน คุณก็มองว่ามันไม่ดีไปซะทั้งหมดนะครับ แต่จริงๆแล้วพวกไขมันที่อยู่ในเนื้อสัตว์ อย่างเช่นพวกปลาอย่างนี้นะครับ เช่นปลาทะเลก็จะเป็นไขมันดีที่ให้โอเมก้า 3 แล้วมีส่วนที่ช่วยในการลดน้ำหนักได้ด้วยนะครับ ลดการอักเสบในร่างกาย เพราะฉะนั้น ภูมิตกนะครับไขมันหายไปนะครับ การดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมันก็จะลดลงไปด้วยนะครับ เรียกว่าถ้ากินผลไม้อย่างเดียวไปเลยตลอดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นผลดีต่อร่างกายนะครับ ทีนี้บางคนบอกว่า จริงๆแล้วก็เห็นเพื่อนกินก็ลดน้ำหนักได้นะ แต่ว่าดูแล้วก็ไม่เห็นโทรมอย่างที่พูดเลย อันนี้ต้องไปเจาะลึกนะครับว่าเดิมปกติเนี่ยเขากินแบบไหน เพราะถ้าเราฟังมาแค่ว่าเขาเปลี่ยนมากินผลไม้แทนข้าว คุณต้องสอบถามให้ลึกๆเลยว่าจริงๆแล้ว เขากินแทนข้าวมื้อไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณกินอาหารเช้าปกติ กลางวันปกติ เย็นปกติ ปกติที่แปลว่ากินเยอะเป็นปกติที่ทำให้คุณอ้วนนะครับ แล้วอยู่ๆคุณเปลี่ยน มื้อใดมื้อหนึ่งมาเป็นผลไม้แน่นอนครับว่าถ้าคุณคุมปริมาณได้ดี ปริมาณแคลอรี่เทียบจากเดิมที่กิน 3 มื้อเยอะๆนะครับ มาเป็น 2 มื้อเยอะๆ แต่ 1 มื้อกินแค่ผลไม้ คนกลุ่มนี้มีโอกาสที่จะลดน้ำหนักได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเปลี่ยนมาเป็นผลไม้เลยก็อาจจะเกิดผลเสียอย่างที่ผมบอกมาคือลดมากในช่วงแรกแล้วหลังจากนั้นอาจจะกลับมาโยโย่ได้นะครับ และที่สำคัญคือป่วยง่ายแล้วดูเหี่ยวดูไม่สดใสด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เลือกนะครับว่าดูเปรียบเทียบกับมื้ออาหารเดิมที่คุณกินนะครับใน3มื้อที่คุณกินเป็นประจำคุณกินแบบไหนถ้าคุณกินเยอะแคลอรี่สูงทุกมื้อคุณสามารถเอาผลไม้มาใช้ทดแทนในบางมื้อได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะเลือก อาหารในแต่ละมื้อโดยเน้นเป็นโปรตีนเยอะหน่อยอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็ลดแป้งนะครับลดพวกของทอดของมันลงไปได้ อันนี้คุณสามารถจะเพิ่มผลไม้ได้ในแต่ละมื้อไปเลยนะครับเพื่อเพิ่มกากใยในร่างกายแล้วก็เสริมวิตามินให้ร่างกายด้วยหรือบางคนบอกว่าอยากใช้ผลไม้โดยการแทรกระหว่างมื้อได้ไหมนะฮะอันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่ดีมากๆนะครับก็คือว่า มื้อเช้าเราอาจจะกินให้เต็มอิ่มนะครับอิ่มเลยแล้วมื้อกลางวันกับมื้อเย็นเรากินให้น้อยหน่อยแล้วหลายคนบอกว่ากลัวว่าจะทนหิวไม่ไหวแล้วมื้อกลางวันกับมื้อเย็นเราจะกินเยอะกว่าเดิมนะครับก็แนะนำอย่างนี้เลยครับว่ากินมื้อเช้าให้อิ่มแล้วช่วงเบรกนะครับถ้าคุณเป็นคนหิวง่ายหิวบ่อยแล้วหิวเยอะนะครับสมมุติว่าคุณจะกินมื้อเที่ยงนะครับตอนเที่ยงตรงผมก็แนะนำว่าสักประมาณ 11:30 น.คุณกินแอปเปิลสักลูกหนึ่งนะครับแบบนี้ก็จะช่วยเพิ่มผลไม้ในร่างกายแล้วนะครับได้กากใยได้วิตามินที่สำคัญคือเมื่อคุณกินผลไม้ตอน 11:30 น.พอไปถึงตอนเที่ยงที่คุณจะกินมื้อกลางวันคุณจะยังไม่หิวมากนะครับแล้วพอคุณไม่หิวมากคุณก็จะกินมื้อกลางวันได้น้อยลงนะครับแต่ที่สำคัญคืออย่าเสียดายนะครับบางคนสั่งมาแล้วบอกโอ้โหกินอิ่มแล้วกินแค่ครึ่งจานก็อิ่มแล้วแต่เสียดายของที่เหลือก็เลยพยายามกินเข้าไปให้หมดนะแบบนี้ก็คงจะลดน้ำหนักได้ยากนะครับสรุปแล้วนะครับอยากลด ให้กินแต่ผลไม้แทนอาหารไม่ใช่ตัวเลือกที่ถูกต้องนะครับอยากลดให้กินผลไม้ได้แต่เลือกกินให้ถูกเป็นบางมื้อแล้วก็เลือกเสริมนะครับในมื้ออาหารรวมถึงเลือกที่จะใช้เป็นตัวช่วยในการที่ช่วยให้คุณกินอาหารในมื้อถัดไปได้น้อยลงนะครับ ข้อสุดท้ายที่วันนี้เอาตัวอย่างมาให้นะครับว่าเป็นความเข้าใจผิดที่ทำให้คุณลดน้ำหนักไม่สำเร็จสักทีนะครับก็คืออยากลด ให้ระบายท้องนะครับอันนี้เป็นกับหลายๆคนเลยที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกนะครับแล้วก็เวลาส่องกระจกทีไรก็จะรู้สึกว่าโอ้โหท้องผูกถ่ายไม่ออกมาหลายวันแล้วหน้าท้องนี่แบบมันตุยออกมาเลยนะมันก็รู้สึกว่าตัวเองอ้วนนะครับจริงๆแล้วเขาก็จะไปหาพวกยาถ่ายยาระบายมากินกันและที่สำคัญเลยคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกเนี่ยมักจะติดยาถ่ายติดยาระบายนะไม่ว่าจะเป็นรูปของชาชงชาระบายอะไรต่างๆหรือบางทีไปหา ร้านขายยานะครับซื้อยาถ่ายมากินนะครับแล้วก็กินเป็นประจำอันนี้น่ากลัวมากเพราะว่าสุดท้ายมันจะทำให้ลำไส้ของเราขี้เกียจนะครับแล้วคุณก็จะต้องพึ่งยาถ่ายไปตลอดเลยนะครับ บางคนไปหาซื้อพวกยาดักจับไขมันนะมากินนะครับแล้วก็พอพรุ่งนี้เช้าไปเข้าห้องน้ำนะครับ ไขมันที่กินไปในอาหารก็ไม่ถูกดูดซึมนะครับแต่จะออกไปกับอุจจาระนะครับก็เรียกว่า โถอุจจาระนี่คือแบบเป็นมันเลยเป็นน้ำมันลอยเลยนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับในระยะยาวเพราะว่าจะทำให้คุณเนี่ยขาดวิตามินที่ละลายในน้ำมันนะครับทีนี้ คำถามก็คือว่าอยากลดให้ระบายท้องเนี่ยทำไมถึงทำให้คุณลดน้ำหนักไม่สำเร็จนะครับเพราะจริงๆแล้วคุณไม่ได้ลดถูกจุดครับคนที่มีน้ำหนักส่วนเกินเยอะจริงๆเกิดจากการที่ไขมันมันพอกตามกล้ามเนื้อตามร่างกายในส่วนต่างๆแต่ตอนนี้คุณมาโฟกัสที่การระบายท้องเพื่อให้พุงของคุณยุบมันจริงๆแค่เป็นการระบายของเสียที่อยู่ในลำไส้เท่านั้นเองนะครับไม่ได้เป็นการขจัดไขมันต่างๆออกไปจากร่างกายได้เลยนะครับคุณจะขจัดพวกนั้นได้คุณต้องเน้นเรื่องของการควบคุมอาหารต้องเน้นเรื่องของการกินไฟเบอร์เยอะๆนะครับรวมถึงเรื่องของการออกกำลังกายด้วยจึงจะลดน้ำหนักได้สำเร็จจริงนะครับ การที่ไปหายาระบายต่างๆมาช่วยให้คุณถ่ายท้องนะครับอาจจะช่วยเรื่องของลดอาการท้องผูกได้ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับแต่ถ้ากินเป็นประจำมันจะทำให้คุณเสี่ยงต่อการขาดสารอาหารเพราะว่าในขณะที่ร่างกายกำลังพยายามดูดซึมสารอาหารอยู่คุณก็ไปเร่งขับถ่ายเขาออกไปละนะครับคุณก็จะเสี่ยงขาดวิตามินและที่สำคัญคือคุณหยุดยาไม่ได้เพราะคุณติดไปแล้วลำไส้มันขี้เกียจไปแล้วก็จะทำให้เกิดอาการท้องผูกตามมานะครับก็หน้าท้องก็จะตุยอยู่ตลอดเวลาก็ต้องไปกินยาถ่ายอีกยาระบายอีกมันก็วนเวียนเป็นวงจรอยู่แบบนี้ไม่จบสักทีนะครับที่สำคัญครับบางคนไปหาซื้อ ไฟเบอร์บางชนิดซึ่งบางทีก็อาจจะมีการปนเปื้อนเรื่องของยาถ่ายยาระบายนะไปถ่ายออกมาแล้วกลายเป็นถ่ายเหลวเลยครับเป็นน้ำเลยนะครับแต่รู้สึกดีเพราะแบบได้ระบายนะครับจะบอกว่าจริงๆเวลาถ่ายแบบนั้นเนี่ยร่างกายจะสูญเสียน้ำค่อนข้างเยอะนะครับและที่สำคัญคือน้ำมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในการเผาไขมันในร่างกายเมื่อร่างกายคุณสูญเสียน้ำออกไปจากการขับถ่ายคุณก็จะ สูญเสียระบบการเผาผลาญที่ดีในร่างกายไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ลดน้ำหนักได้ไม่ดีเต็มที่ที่สำคัญคือเวลาร่างกายเราเสียน้ำผิวเราก็จะดูเหี่ยวไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องหน้าท้องตุยเนาะเราก็ต้องพึ่งยาระบายนะครับขอแนะนำว่ากลับมาปฏิวัติร่างกายใหม่นะครับแล้วก็เพิ่มเรื่องของการกินผักผลไม้ให้เยอะขึ้นนะครับดื่มน้ำให้มากขึ้นนะครับบางคนบอกดื่มน้ำเยอะแล้วนะครับ มันมีเทคนิคในการดื่มน้ำก็คือทุกๆ1ชั่วโมงคุณควรจะดื่มน้ำนะครับบางคนบอกว่าโอ้นั่งทำงานเพลินเลยนะแล้วนึกได้นะครับโอ้ผ่านมา3ชั่วโมงแล้ววันนี้ยังไม่ได้ดื่มน้ำเลยก็เลยดื่มเข้าไปเยอะๆเลยนะคุณสังเกตดูนะครับสักพักหนึ่งคุณก็จะปวดห้องน้ำแล้วก็ไปปัสสาวะออกนะครับอันนี้ร่างกายใช้น้ำได้ไม่เต็มที่วิธีการที่ถูกต้องก็คือคุณต้องดื่มน้ำทุกๆชั่วโมงเพื่อให้ร่างกายสามารถที่จะดูดซึมน้ำได้ทันแล้วเอาน้ำไปส่งให้กับเซลล์ต่างๆเพื่อใช้ในการเผาผลาญพลังงานเผาผลาญไขมันได้นะครับ สรุปนะครับ อยากจะลดน้ำหนักต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องด้วยนะครับ เพื่อให้เราลดส่วนเกินได้ ควบคุมร่างกายให้มีการเผาผลาญที่ดีได้ วันนี้มาแชร์เรื่องของ 4 ความเข้าใจผิดนะครับ ที่ทำให้คุณลดน้ำหนักไม่สำเร็จสักทีนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งคือความเข้าใจผิดที่ว่าก็คือ อยากลดให้อดอาหารไม่ถูกต้องนะครับ อย่างที่ 2 คืออยากลดให้งดแป้งไปเลย ก็ไม่ถูกต้องนะครับ อย่างที่ 3 คืออยากลดให้กินแต่ผลไม้แทนมื้ออาหารไปเลยทำได้ไม่นานแน่นอน เดี๋ยวกลับมาอ้วนอีกนะครับ และอย่างสุดท้ายคืออยากลดให้ไปหายาระบายนะฮะมาทำให้ท้องเสียท้องระบายออกไปให้เยอะๆ ให้หน้าท้องมันแฟบก็ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ได้มีเทคนิคต่างๆ บอกไปแล้วว่าจะปรับกระบวนท่ายังไง ถ้าเรามีส่วนเกินเยอะ อยากจะมาลดน้ำหนัก อยากจะมาลดส่วนเกินนะครับ การเลือกอาหารที่ดีเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ การเลือกบริโภคเน้นเป็นโปรตีนนะครับ อิ่มจากโปรตีนนะครับ แล้วก็ กินผักผลไม้ให้เยอะขึ้น เพื่อได้วิตามินให้มันครบถ้วนนะครับ และที่สำคัญคือกลับมาดูแลเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ บางคนบอกว่าอยากจะลดละแต่ขี้เกียจออกกำลังกาย ผมแนะนำว่าเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการเดินเร็วนะครับ ต่อเนื่องอย่าแบบใจร้อนลุกขึ้นมาวิ่งออกกำลังกายเลย คุณจะรู้สึกเหนื่อย แล้วคุณก็จะรู้สึกไม่อยากทำมันอีกนะครับ ก็จะทำให้คุณลดน้ำหนักไม่สำเร็จสักที แล้วขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตาม เรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับซ่อมร่างสร้างสุขภาพครับผม